ครับสวัสดีครับจาก FaithThaiStory.com นะครับวันนี้อีกครั้งหนึ่งนะผมก็ จะมา แนะนำนะครับวิธีการอาราธนานะครับพระคำข้าวแล้วก็พระหางหมาก พระคำข้าวนี่ผมก็ไปเช่าบูชามาจากวัดท่าซุงโดยตรงนะครับตอนนี้ที่วัดท่าซุงก็มี เยอะนะครับมีเหลือเยอะนะ บางทีถ้าเกิดเราจะไปเช่าบูชาเนี่ยเนื่องจากว่าปริมาณพระคำข้าวมีค่อนข้างเยอะเนี่ยผมว่าน่าจะไปที่วัดจะดีกว่านะครับเป็นการยืนยันได้ว่าเป็นของแท้แน่นอนนะฮะแล้วก็เป็นการทำบุญที่วัดด้วยบางทีเราไปเช่าหาที่อื่นเนี่ยมันไม่แน่ใจนะครับว่าจะได้ของแท้หรือเปล่าเราความมั่นใจของเราพอได้เช่ามาเนี่ย ก็มันจะไม่เต็ม 100% นะและพระคำข้าวปัจจุบันเนี่ยราคาก็ไม่ได้ถูกนะ 1,600 บาทนะครับขึ้นไปนะ ก็ที่วัดเนี่ย 1,600 บาทนะครับทีนี้พอผมไปเช่าบูชามานะครับอันนี้รุ่นนี้เป็นรุ่นสุดท้ายนะที่ผมเห็นอยู่ที่วัดนะก็เป็นรุ่นปี 2535 นะครับ พุทธาภิเษกเมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2535 นะครับก็จะเป็นแบบ หลวงพ่อนะครับอยู่ด้านหน้านะครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะเป็นมีคำข้าวนะครับ ปะอยู่ข้างหลังนะอันนี้ผมเคยโชว์ในคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะครับผมก็จะไม่โชว์ต่อทีนี้ตอนที่ผมได้รับมาปุ๊บเนี่ยก็จะได้รับกระดาษแผ่นหนึ่งนะนี่กระดาษนี้เก่ามากเลยนะครับ เนี่ยตั้งแต่สมัยหลวงพ่อเลยนะเนี่ย นะครับก็จะมีเขียนเนี่ย รายละเอียดพิมพ์รายละเอียดไว้ เก่าครับตั้งแต่ปี 2533 แล้วกระดาษเนี่ยสีเหลืองละ นะผมก็เลยเนี่ยเอามาให้ดูนะครับก็จะเป็น วิธีอาราธนานะครับถ้าใครมีนะพระคำข้าวและพระหางหมากเนี่ยก็คือท่านเขียนไว้บอกว่าพิมพ์ไว้บอกว่า ให้อาราธนาระลึกถึงพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์นะครับและพระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระธรรม และพระอริยสงฆ์ทั้งหมดนะครับรวมถึงเทวดาและพรหมทั้งหลายนะครับครูบาอาจารย์ทั้งหมดด้วยนะครับมีหลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะครับเป็นที่สุดแล้วก็ตั้งนะโม3จบนะครับจากนั้นก็ ให้ว่าอิติปิโส1จบนะครับอิติปิโสภควานะครับอาหังสัมมาเนี่ย1จบนะครับหลังจากนั้นก็อธิษฐานตามความประสงค์เลยนะครับเมื่ออธิษฐานแล้วก็ ปลุกด้วยคาถาปลุกของหลวงพ่อปานนะที่ว่า อิทธิฤทธิพุทธนิมิตังขอเดชะเดชัง ขอเดชเดชะจงมาเป็นที่พึ่งแก่มะอะอุนี้ด้วยเถิดนะครับอันนี้ครับก็ ใครมีนะครับก็ลองจดไปดูนะครับนี่ผมก็ คลี่กระดาษนี้มาอ่านให้ฟังนะ สำหรับพระคำข้าวเนี่ยท่านเขียนไว้ว่าทำได้ยากมากนะครับ เพราะต้องเสกข้าวที่มีรสชาติอร่อย ที่สุดออกจากปากมาเสกทำอย่างนี้ครบ3 เดือนเลยนะครับแล้วก็มาทำเป็นผงนะครับแล้วก็ทำพิธีนะครับพุทธาภิเษกอีกวาระหนึ่งนะครับ ส่วนพระหางหมากนะครับเมื่อเสกหมากก่อนฉันแล้วนำหางพลูที่เหลือมาผสมกับผงทำเป็นพระนะครับแล้วนำเข้าพิธีพุทธาภิเษกอีกครั้งหนึ่งเช่นกันนะครับส่วนผลนะครับท่านก็อธิบายไว้ว่านะ มีความต้องการในทางลาภเนี่ยจะมากที่สุดนะครับคือให้ลาภมากที่สุดเลยนะครับ ส่วนอย่างอื่นท่านก็ขอท่านไว้ทุกอย่างนะครับ นี่ฮะ ก็จะเขียนไว้ชัดเจนนะครับ ก็ถ้าเกิดใครมีนะครับก็ลอง ใช้วิธีอาราธนานะครับอันนี้เป็นกระดาษเก่าเลยนะครับจาก ทางวัดเลยนะครับเก็บไว้ให้ด้วยนะเนี่ยที่จริงเราจะเย็บ staple ลวดเย็บตรงนี้เย็บเข้าไปอย่างเงี้ยผมคลี่ออกมาโอ้โหเก่าเลยครับก็จะเก็บไว้นะ จะเก็บไว้อย่างดีเลยนะครับได้ของเก่ามาด้วยนะ โอเคครับสวัสดีครับ ครับอันนี้ก็จะเป็น เรื่องราคาของทางวัดที่ตั้งไว้นะครับเกี่ยวกับราคาของพระคำข้าวนะครับที่ทางวัดได้ตั้งไว้นะครับอันนี้จะเป็นเขียนบันทึกเนี่ยตั้งแต่สมัยหลวงพ่ออยู่เลยนะ ยังไม่มรณภาพนะครับลงบันทึกวันที่15สิงหาคม2533ครับ คือ ในแผ่นนี้นะครับจะได้รับมาพร้อมกับวัตถุมงคลคือพระคำข้าวนะครับซึ่งทางวัดก็มีให้บูชาอยู่ เยอะพอสมควรนะครับก็จะมี2รุ่นนะฮะก็ตั้งแต่ปี 2533 แล้วก็ 2535 นะครับ ก็ ในแผ่นกระดาษนี้นะครับ ก็ชัดเจนนะครับท่านเขียนไว้บอกว่า พระที่ออกบูชาท่านให้ตั้งราคาไว้เพียงองค์ละ10 บาทคือใครได้ทำบุญ10 บาทเนี่ยได้รับ1องค์เลยนะครับเนี่ยใครได้ทำบุญ10 บาทไป1องค์1องค์นะครับก็คือท่านก็ ว่าบอกไว้ว่านะครับ1คนเนี่ยไม่ให้เกิน100องค์แสดงว่าถ้าเกิดใครทำ 1,000 บาทเนี่ยก็ได้ละ100องค์โอ้โหเต็มบ้านเลยครับราคาปัจจุบันเนี่ย 1,600 บาทนะครับแพงมากนะ แต่ส่วนเรื่องที่สมัยก่อนนะครับใครจะเวียน เทียนนะฮะกลับมารับคือเข้าแถวต่อคิวรับเสร็จแล้วปุ๊บก็วนไปรับได้อีกนะครับ เพราะว่าห้ามก็คงไม่ไหวนะท่านบอกว่าอย่างนี้นะด้วย สมัยหลวงพ่อปานแจกพระอันนี้ก็คือกล่าวย้อนไปในสมัยหลวงพ่อปานแจกพระเนี่ย ท่านก็กำหนดไว้คนละ1องค์เช่นกันแต่พอแจกจากคนต้นแถวแล้วนะครับคนต้นแถวก็ไปต่อปลายแถว นะครับก็ทำอย่างเงี้ยนะครับท่านก็แจกให้ใครแล้วก็มีนายอำเภอเนี่ยมาทำปูนป้ายติดเสื้อไว้นะครับเพื่อไม่ให้มารับซ้ำอีก แต่คนก็เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเสื้อผ้านะครับ วนไปรับอีกเหมือนเดิมนะครับฉะนั้นเรื่องการเวียนรับเนี่ยท่านก็จึงไม่ห้ามแล้วนะครับเพราะว่ามันก็กันได้ยากนะครับขนาดสมัยหลวงพ่อปานท่านก็ยังกันไม่ได้เลยนะ ทีนี้ท่านก็ได้เขียนไว้นะครับรายละเอียดเนี่ยท่านก็ฝากไว้ว่าวัดต่างๆเนี่ยนำไปให้คนทำบุญราคาสูงกว่ากำหนดที่ไว้ ที่กำหนดไว้เนี่ยก็ให้ทำได้นะครับเพราะพระสองอย่างนี้ทำด้วยความยากลำบากก็คือพระหางหมากกับพระคำข้าวนะครับกว่าจะได้มาแต่ละคราวเนี่ยต้องผ่านการทยอยเสก นะครับนานถึง3เดือนนะครับแล้วก็ยังต้องสละอาหารที่มีรสชาติอร่อยด้วยนะ ทีนี้ การฉันเนี่ยก็คือที่จริงแล้วเนี่ยท่านก็เขียนว่าการฉันหมากหลวงพ่อคือว่าบอกว่าอาตมาไม่ได้ติดหมากก็คือหลวงพ่อฤาษีลิงดำไม่ได้ติดหมากนะแต่ก็ฉันตาม คือตามประสงค์นะครับของพระที่มานิมิต แก่ท่านนะครับให้ฉันนะครับทีนี้ถ้าวัดใดเนี่ยท่านเขียนไว้ว่าจะแจกให้คนที่ทำบุญเกินกว่า10บาทเนี่ยก็อนุญาตให้ทำได้นะครับจะได้นำเงินนั้นมาพัฒนานะครับพัฒนาวัดแล้วก็มาส่งข้อภิกษุสงฆ์ นะ นี่ครับท่านก็ลงบันทึกชัดเจนนะครับกระดาษแผ่นนี้เก่ามากนะครับตั้งแต่ปี 2533 แล้วนะใครไปที่วัดเนี่ยก็น่าจะได้รับแผ่นนี้มาด้วยนะครับจะเก็บไว้อย่างดีเลยครับเข้ากรอบไว้ด้วยก็ดีนะฮะตอนสมัยหลวงพ่อก็ได้มาพร้อมกับพระคำข้าวนะใครจะบูชาผมว่าไปที่วัดจะดีที่สุดนะเป็นการการันตีด้วยว่าเป็นพระแท้แน่นอนนะครับเพราะว่าพระคำข้าวเนี่ยสร้างเยอะนะถ้าเกิดไปหาในตลาดพระอื่นๆเนี่ยผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับตัวเราเองก็อาจจะไม่มั่นใจ นะครับถ้าเกิดไปที่วัดจะมั่นใจกว่านะครับโอเคครับสวัสดีครับ